คุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยคุณรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอยแล้วก็นักลงทุนครับ
พยายามลุ้นอยู่คุณรอง พันสอง จะถึงไหมแต่ว่าวันนี้นะ
ครับ
แอดวานซ์เมื่อวานได้งบดี วันนี้ทำหน้าที่เต็มที่เลย เหยียบไปเจ็ดบาทตอนนี้
ครับ
ในขณะที่เดลต้าก็มากัฟก็มา เอล ที ก็มา หุ้นใหญ่ๆพยายามพร้อมเพรียงกัน จะไหวไหมวันนี้จะไหวไหม
ครับ ก็ในแง่ของตัวเอ่อ sentiment แล้วก็ในแง่ของตัวทิศทางเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีลุ้นนะครับสำหรับตัวของ SET Index นะครับกับการลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ เอ่อที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในแง่ของแรงขายนะครับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยวันนี้ต้องประคองครับไม่ให้ตัวของ SET Index เนี่ยเคลื่อนไหวนะครับลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็น sentiment ที่ดีของภาพตลาดหุ้นไทยครับ
เออซึ่งจริงๆ ตอนนี้ถ้าดูจาก indicator หลายตัวหลายตัวพยายามส่งสัญญาณว่ามันดีแล้วนะ มันเริ่มที่จะเห็นการการลุ้นไปต่อได้อะแต่มันติดอะไรอะมันเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ไปสักที
ครับ ครับผมก็ติดในเรื่องของ flow นะครับที่เอ่อเรียกว่ามันยังไม่ได้กลับเข้ามาในฝั่งของตลาดหุ้นเนี่ยแบบเต็มตัวนะครับเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของตัวเอ่อเรียกว่า ทิศทางนะครับของตัวค่าเงินบาทเนี่ยจะเห็นว่ามันแข็งค่านะครับลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็จ่อที่บริเวณโลเดิมแถวแถว สามสิบสองจุดสาม นะครับแล้วก็ลงไป สามสิบสองจุดห้า แล้วก็มีการตีกลับเนี่ยโซนนี้นะครับถือว่าเป็นแนวรับที่เอ่อเรียกว่าใหญ่มากๆนะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทแล้วก็ถ้าแง่ในแง่ของการแข่งค่าสำหรับรอบนี้เนี่ย โฟลที่เคยเป็นแรงขายนะครับในอดีตมันเบาลงนะครับเหลือแค่ว่าจะกลับมาเป็นจังหวะของการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในรูปของตัวค่าเงินบาทเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยตรงนั้นมากกว่านะครับแล้วก็สัญญาณในแง่ของการ confirm ก็คือเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐนะครับถ้ามีส่งการส่งสัญญาณในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยถ้าส่งสัญญาณแบบนั้นเนี่ยทิศทางของตัวค่าเงินบาทจะมีสัญญาณของการแข็งค่ามากยิ่งขึ้นครับผม
จริงๆอ่ะบาทแข็งค่ามันน่าจะลุ้นได้นะคุณรอง
ใช่ถูกต้องครับเพียงแต่ว่าภาพระยะสั้นเนี่ยมันมาละนะครับกลางกับยาวจะ confirm ไหมอยู่ที่ธนาคารกลางสหรัฐครับผมว่า
อืม
จะให้ในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดลงต่อเนื่องในภาพใหญ่หรือเปล่านะครับถ้าความกังวลเรื่องของสงครามการค้าอ่านโยบายในเรื่องของภาษี เป็นความเสี่ยงอ่ะตรงนี้เนี่ยเฟดถ้าส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยตรงนั้นก็จะทำให้ภาพระยะกลางกับยาวของดอลลาร์เนี่ยแนวโน้มยังอ่อนค่าอยู่ครับผม
เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาฝรั่งเข้าก็จริงแต่ไปไปเอาเงินไปไว้ในบอนด์ซะเยอะบอนด์ไทยนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
วันนี้ตอนเนื่องจากเมื่อวานนี้นะมีการประชุมเฟดคุณรองบอกว่าให้จับสัญญาณเดียวว่าเขาจะส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ยหรือเปล่ารอบนี้ผลการประชุมไม่น่าจะลดแต่
ใช่ ครับ ไม่รู้ใช่ใช่ใช่
แต่เขาบอกว่ารอบหน้าไม่แน่ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บอะแถวแถวที่เราเห็นแข่งค่าสู่แถวแถวสามสิบสองบาทยี่สิบมีโอกาสแข่งค่าหลุดระดับนั้นไหม
ครับ มีครับเพราะว่าภาพใหญ่ของตัวเอ่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้มันลงไปต่ำกว่าระดับร้อยนะครับแต่ว่ายังกลับขึ้นไปไม่ได้เลยนะครับซึ่งถ้าในตัวของเอ่อธนาคารกลางส่งสัญญาณ confirm เรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงไปที่บริเวณ เก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับเพราะว่าภาพใหญ่ของดอลลาร์เนี่ยมันดูไม่ดีอยู่แล้วนะครับพอดูไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือทิศทางของตัวค่าเงินบาทก็มีโอกาสที่จะแข็งค่านะครับลงไปแถวๆบริเวณ สามสิบสอง นะครับซึ่งในอดีตไม่ใช่ว่าไม่เคยนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยก็เล็งไว้นะครับสำหรับภาพระยะกลาง
เออ
สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ มีโอกาสที่จะแข็งค่าลงไปที่โซนดังกล่าวได้ครับ
เออพอลากโลจากโลถึงสามสิบสองจริงๆด้วย
ครับผม
อ่าก็จะเป็นแนวให้ให้เห็นแนวก่อนว่ามีโอกาสจะแข็งค่าลงไปที่ระดับนั้นแต่พอดอลลาร์อ่อนปุ๊บกลับมาดูที่ทองคำอยู่ๆก็มีแรงฮึดกลับขึ้นมาได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม ทองคำ <laughs> ครับก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับสำหรับในตัวของทองคำเพราะว่าเอ่อระดับราคาแล้วก็ในแง่ของการฟื้นตัวในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมาเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของ sentiment แล้วก็จังหวะเนี่ยมันเหมือนจะยังไม่ใช่นะผมคิดว่านะครับเพราะฉะนั้นในตัวของราคาทองคำนะครับเอ่อทดสอบแนวต้านใหญ่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับในในกรอบนี้เนี่ยนะครับความเสี่ยงในระยะสั้นก็คือให้ดูแนวรับนะครับที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ครับถ้า spot gold ลงไปต่ำกว่า สามพันสามร้อยห้าสิบ โครงสร้างของราคาทองคำจะมีโอกาสลงต่อนะครับเพราะว่าภาพระยะกลางนะครับของตัวทองคำที่ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ทดสอบนะครับจุดสูงสุดเดิมแล้วก็ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ดังนั้นเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวเพื่อลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นระวังการหลุด สามพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าหลุดจะย่อลึกลงไปที่โซน สามพันสามร้อย อีกรอบหนึ่งสำหรับในตัวของ Spot Gold ครับ
อืมคุณรองจริงๆอ่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ลงทุนในทองคำอ่ะณวันนี้เขาลุ้นไฮ
ใช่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 
ลุ้น all time high ด้วยเพราะว่ามันขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงจริงๆในช่วงสองวันที่ผ่านมาแต่พอมันมีข่าวว่าจีนกับสหรัฐเอาแล้วนะเขานัดกันเรียบร้อย
ครับ อ่ะถูก <laughs> ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เออมันก็เริ่มมีความหวั่นใจไงว่าเอาละสิยังไงดีจะลุ้นไฮต่อไหมหรือว่านี่คือการจบรอบแล้วยังไงดี
ครับ ก็ในแง่ของโครงสร้างเนี่ยนะครับก็ยังลุ้นเอ่อเรียกว่า ไฮ นะครับ ไฮ เดิมที่ สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าใกล้ๆ สามพันห้าร้อย เนี่ยยังมีโอกาส แต่ว่ามันต้องเผชิญในเรื่องของการซิกแซกแล้วก็ sideway ในโซนนี้เนี่ยอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งแนวรับสำคัญเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนไปก็คือ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการย่อลึกลงไปที่โซน สามพันสามร้อย แล้วค่อยฟื้นหรือว่า rebound ซึ่งจะใช้เวลาในการขึ้นเนี่ยยาวนานกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีก็คือ sideway ตรง สามพันสามร้อยแปดสิบ สามพันสามร้อยหกสิบ แถวเนี้ยอีกสักระยะหนึ่งนะครับ สามสี่ วัน แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการตีกลับขึ้นไปเพื่อทำ new high ครับผม
อ่างั้นก็คือ sideway ตรงนี้ได้นะ ขออย่าหลุด สามพันสามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้โอกาสในการพักเหนื่อยบ้าง หลังจากที่
ครับถูกต้องครับ
หลังจากที่ก็กลับมาเร็วแล้วก็แรงนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมของทอง
ใช่
ดูค่าเงินยูโรกับเยนที่ไหนสิคะ
ครับ ในฝั่งของยูโรนะครับ ในฝั่งของยูโรเนี่ยนะครับ
จริงๆ ตอนนี้ยูโรกับทองคำก็มี correlation กันพอสมควรเหมือนกัน
ในฝั่งของยูโรนะครับ ก็ภาพที่เป็น sideway นะครับ ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในภาพใหญ่ยูโรก็ยังเป็นแนวโน้มของการแข็งค่านะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ เหลือเพียงแค่การเบรกแนวต้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง นะครับ ขึ้นไป อ่า ถ้า break high ได้เนี่ยก็ซิกแซกขึ้นต่อนะครับ สำหรับตัวของยูโร ภาพระยะสั้นคงเป็นการ sideway เพื่อรอขึ้นครับ แนวรับก็ดูที่ เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์ เป็นแนวรับนะครับ สำหรับตัวของยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นฝั่งของการย่อ long นะครับ แล้วก็การเบรกแนวต้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สอง ขึ้นไป ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์ ได้เลยครับผม
เออนี่ของยูโรนะคะ ภาพจริงๆก็ภาพคล้ายๆทองคำเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าดูเยนดูเยน
ในฝั่งของ เอ่อ ยู เอส Japan นะครับ เยน ทิศทางแข็งค่านะครับ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องรอนะครับ การแข็งค่าลงไปต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ เพื่อให้เห็นโลในระยะสั้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ทิศทางของตัวค่าเงินเยนก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐได้เลยครับ
อืมอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของ currency future นะคะ ดูที่ single stock future นิดนึงคุณออก
ครับ
Advance Advance วันนี้สามารถที่จะลองได้ไหมไม่ไม่น่าทันแล้วมั้ง
เอ่อ ถ้า Advance ผมแนะนำตัว True ดีกว่าครับ อ่า นะครับ เพราะว่าในฝั่งของ True เนี่ยในโครงสร้างนะครับ มันผ่านการ sideway นะครับ แล้วก็เรียกว่ากรอบเนี่ยนะครับ พอเห็นภาพนะครับมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ True เนี่ยลุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สิบสาม ถึง สิบสามจุดสอง นะครับ ก็ยังพอมี gap สำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็แนะนำในฝั่ง long ครับสำหรับตัวของ True เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผม
ทำไมทำไมถึง Advance ถึงไม่น่าไม่น่า
แอดคือ Advance เนี่ยมันจ่อที่บริเวณ
ไปตอนนี้
high เดิมนะครับ ปัญหาคือเอ่อเรายังไม่แน่ใจกับการเบรกแนวต้านสำคัญนะครับในรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบยังดูว่าเอ๊ะถ้าแถวนี้เนี่ยพลิกกลับลงมานะครับพลิกกลับลงมาให้ดูแนวรับที่หนึ่งเอ่อสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดถ้าหลุดเนี่ยก็จะย่อลึกลงไปที่โซนบริเวณสองร้อยแปดสิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอการทดสอบด่านสำคัญแล้วไม่ผ่านย้อนกลับลงมาเนี่ยจะเป็นจังหวะของการดัก short มากกว่าครับผม
อืมมีมีตัวอื่นอีกที่น่าสนใจไหมคะ เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเรายืนเหนือ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย จุดได้แล้วนะ เราอาจจะต้องหาอะไรไวๆไวๆ <laughs> มาช่วยชีวิตสักนิดนึง
ไวๆเลยล่ะ ไวๆแต่มันไม่ไม่ยังไม่ confirm นะครับเพราะนั้นก็เน้นเอาตัวที่แบบชัวร์แล้วก็มีเทรนด์ที่แข็งแรงหน่อยนะครับน่าจะดีกว่าก็มองตัวของ
อ่าอ่า ค่ะ
True เนี่ยนะครับชัดๆชัวร์ๆดีกว่าครับ
อ่าเอาชัดๆชัวร์ๆนะคะสำหรับตัวของ Single Stock Future เป็นตัว True นะ คุณลองย้อนกลับมาดูตัว
ใช่
ที เอฟ อี เอ็กซ์ ให้หน่อย
ครับ
ณวินาทีนี้ณวินาทีนี้เราเริ่มเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น จอจอและจอจอและยังไงต่อดี
ก็ในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ อ่า เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแนวรับสำคัญที่เอ่อเรียกว่าต้องไม่หลุดนะครับก็คือบริเวณเจ็ดหกห้านะครับเจ็ดหกห้าสำหรับวันนี้นะครับถ้าหลุดอ่ะก็จะเป็นสัญญาณของการลงไปที่บริเวณเจ็ดสี่ศูนย์หรือว่าเจ็ดสามศูนย์นะครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งรองยังสู้ได้ครับเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ยังเป็นจังหวะของการย่อลองแต่ถ้าต่ำกว่าเจ็ดหกห้าโดยเพราะวันนี้ stop loss ในฝั่ง long แล้ว short ระยะสั้นได้ครับผม
อ่าเจ็ดเจ็ดห้าคือณระดับปัจจุบันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับสู้ long ครับ
สู้ลองแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่
แนวต้านเอ่อมีเจ็ดแปดห้าแล้วก็แปดร้อยครับสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในตัวของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ค่ะเราจะเปิด short จะบอกว่าสวนลงมาก็ต่อเมื่อมันหลุดเจ็ดหกห้า
อ่าใช่ครับต้องรอหลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับลงไปก่อนตรงนั้นจะเป็นจังหวะของการดัก short ครับผม
อ่าอันนี้เป็นภาพรวมนะคะคุณผู้ชมได้ไปกำหนดเป็นกลยุทธ์สำหรับการเทรดในช่วงเช้าวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรวมคึกคักมากเลยทีเดียวคึกคักทั้งตัวพิธีกรด้วย แล้วก็ภาพโดยรวม
ครับผมได้เลยครับได้เลยครับ
ฝากไว้ด้วย เดี๋ยววันนี้ลุ้นกัน เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันนะคะว่าเราจะสามารถยืนเหนือ
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อย จุดตัวเลขกลมๆได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ขอบคุณคุณรองมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นภาพรวมนะคะคุณผู้ชมได้เห็นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน